ปชิโน่เอริโอริสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สงทาค่ะเรียกชื่ั้นว่ารคะนาค่ะี่นานะคะก่อนหน้านี้ที่นาเนี่ยทอาชีพอะไรคะก่อนที่จะมายงวัวก็จะเป็นแม่้าทขนมายค่ะขนมอะไรคะเอ่อขนมไทยทุกอย่างค่ะทำก็วิ่งไปขายในตลาด ค่ะ,คะแล้วอันนี้คือรู้จักกองทุน FTA ได้ยัไงคะรู้จักกองทุน FTA ก็คือจากประธานเพราะเรารู้จักประธานมาอยู่แล้วนะคะก็รู้จักเขาเหียนเขาเลี้ยงเออเหมือนว่าจะไปได้ดีเราก็เลยอยากไปเลี้ยงบ้างจากเป็นแม่ค้าก็จะเป็นคนเลี้ยงบัวค่ะ แล้วแบบนี้ตอนที่ช่วงน้ําท่วมนี่ตรงนี้ได้รับผลกระทบอะไรมากไหมคะมันมันก็จะเออเข้ามาค่ะมันมันก็จะเออเข้ามาเออเออเออเอเข้ามาพอสมควรค่ะตอนทีก็แฉะอยู่เลยแล้วนี้เราก็คือต้องย้ายโพขึ้นไปเรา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 จะไม่ย้ายก,ก็พยายามพ,พยายามกวาดอเอาขี้เขาออกให้หมดเพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ไม่จมค่ะ หนักก็คือเรื่องญ้าญ้าน้าท่วมก็อยู่ช่วงนาเนาะย้าจะน้ําท่วม<อ>ก,ก็อาหารการกินโราขาดแคลนช่วงหน้าฝน,นหนึ่งน้ำท่วมสองย่าเราเสียหายก็ต้องซื้อฟางอย่างว่าแหละฟางส่วนที่เราเก็บไว้ก็มันก็กินทุกวันทุกวันเนาะมันก็จะจะหมดไปโดยอ,อัตโนมัติอัตโนมัติเลยนะเนาะแล้ว พวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราปลูกเองมีปลูกเองปลูกเองเนาะปลูกเองก็จะลดต้นทุนการอาหารให้กับพวกใช่ค่ะน้ำไม่ท่วมเราจะโอเคก็คือหญ้าเราก็ประมาณ4ไร่เนาะมันก็ขึ้นได้เพราะเราก็ปลูกกระโพดปลูกมันกรโพดก็เราก็เอามาหมักใส่ถังไว้ถ้าวันไหนเราไม่อยู่ก็ได้กินอาหารหมักก่อนแล้วก็ไ่ตองออกไปตัดหญ้าค่ะแล้วอันนี้นอกจากได้เลี้ยงวัวแล้ว มูลวัวเนี่ยเอาไปทําอะไรต่อได้อีกไหมคะได้ค่ะมูลวัวก็คือจะมีหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะซื้อคนละห้าสิบกระสอบคนละยี่สิบกระสอบอแลบ้วแ,แต่เราก็แบ่งขายให้เขาด้วยแล้วก็เอาออกไปใส่หญ้าด้วยค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้เคมีเราก็ธรรมชาติเลยใช่ไหมใช่ใช่ค่ะใช่ใส่นาด้วยค่ะได้ไประโยชน์เนี เป็นเป็นเมื่อกี้สับสับเป็นข้อนเนาะอันนี้ก็จะละเอียดหน่อยก็คือเกีร์นี้มันมีสับ <ฮะ S 2> ยาสับละเอียดค่ะสับละเอียดอันนี้ก็จะละเอียดหน่อยไอ้ที่น้ำก็จะเป็นข้อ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 ค่ะอันนี้ก็จะละเอียดหน่อยคือก็คือจะเป็นมาตรงนี้ค่ะข<ต>ั้นตอนก็คือจยาถือแล้วก็เขาก็จะสับอย่างนี้ทุกวันแค่นี้มั้ ปล่อยเวลาหน้าฝนเนี่ยคือสละเลยสละจากที่นาเราเอาไว้เลี้ยงวัวเลยค่ะเพราะว่าหน้าน,นั้นอาหารมันแพงเราเลยต้องแก้ปัญหาว่าเราไม่ทํานาก็เอามาปล่อยเหมือนนาก็ทำแค่เขากินก็พอไม่ต้องทําเยอะอันนี้ที่ที่เราตัดทุกวันตรงนี้ตัดหลายวันแล้วก็พึ่งขึ้นค่ะตรงตรงนน้นที่ที่ที่ว่างตอนนั้นเราลูยางนา้ำท่วม